คิดถึงอาหารฝีมือของแม่มากๆเลยครับวันนี้อะไรแบบแซ่บๆเผ็ดๆร้อนๆหน่อยแม่ผัดพริกเผาหมูกรอบได้ไหม
เอา ได้
โอ้ยผัดพริกเผาหมูกรอบจานยักษ์ 6.5 กิโลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่หมูกรอบวันนี้ อร่อยเหมือนเดิม นี่ โอ้ สู้ร้อนสู้เผ็ดต้องสู้ด้วยเย็นๆนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD ครับผมแล้ววันนี้ครับผมก็อยู่กับผมที่ลานประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ครับบ้านเกิดผมเองนะครับผมไม่ได้กลับเชียงใหม่มาอย่างนานคิดถึงคิดถึงคิดถึงบรรยากาศเชียงใหม่คิดถึงบ้านเกิดคิดถึงอาหารฝีมือของแม่มากๆเลยครับวันนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปร้านแม่ผมกันครับไปเซอร์ไพรส์แม่ผมเพราะว่าแม่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าผมมาเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ให้แม่ผมเนี่ยทำอาหารจานยักษ์กินเบาๆกินแค่พออิ่มให้พอหายคิดถึงสัก 6 กิโลพอแล้วครับผมเบาๆนะวันนี้เบาๆวันนี้เนี่ยผมก็จะขอเป็นเมนูแบบให้มันเข้ากับหน้าร้อนเดือนเมษาของประเทศไทยนะครับผมก็ขอเป็นเมนูแซ่บๆเผ็ดๆสักเมนูหนึ่งนะคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแล้วไปลุยกันเลยครับคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแม่แล้วเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์คุณแม่กันครับไป พ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ เอ้ยไม่ได้บอกวันนี้จะมาเซอร์ไพรส์แม่แม่กินข้าวกินอะไรอ๋อกำลังกินเลย
แม่กำลังกินอยู่ ข้าวมายัง
ยังครับแม่ยังเลยหิวอยู่พอดีเลยแม่วันนี้ลูกอยากกินแบบอะไรแบบแซ่บๆเผ็ดๆร้อนๆหน่อยแม่ผัดพริกเผาหมูกรอบได้ไหม
กินอะไร เอา ได้อ่ะ
เอาเบาๆสัก6 กิโลแบบว่าเอาให้พอหายคิดถึงอาหารฝีมือคุณแม่
โอเค
นะครับจัดไปครับแม่ขอบคุณมากครับผมใส่ไข่ลวกด้วยวันนี้กินใส่ไข่ลวกเลยนะคุณผู้ชม หิวหิวหิว เป็นไงบ้างแม่ช่วงนี้เชียงใหม่อากาศร้อนไหมครับ
ร้อนมากเลยเนี่ย
ร้อนมากเลยใช่ไหมแม่ถ้าแม่ร้อนเนี่ยต้องนี่เลยครับแม่เย็นๆครับผมสู้ร้อนสู้เผ็ดแม่ต้องสู้ด้วยเย็นๆนะครับ
เปิดให้แม่ชิมหน่อยสิ
ได้เลยครับคุณแม่นี่เลยครับผม แม่นี่ดื่มเลยดื่ม
อ๋อชื่นใจ
ชื่นใจสดชื่นไหมดีไหม
สดชื่นดี
นี่เดี๋ยวแม่เอานี่ไปเลยครับผมเย็นเย็นรสจับเลี้ยง2ขวดครับแล้วก็เป็นรสบ๊วย1ขวดก็นี้เดี๋ยวแนทฝากให้แม่ไปให้พ่อด้วย
ครับผม
จะได้สดชื่นคลายร้อนกัน
จะได้เย็นเย็นใช่ใช่
ใช่ใช่
เอ้าของพี่เนตรเป็นเย็นเย็นรสชาติใหม่เหรอ
ใช่แม่อันนี้เป็นรสใหม่เลยตัวใหม่เป็นรสบ๊วยครับผม
เป็นอะไร เอ้าเหรอเอ้าแม่ก็อยากลองดิงั้นอ่ะ
แนทให้แม่ไปแล้ว นี่ไง
อ๋อ
ให้ลองเลยอันนี้ก็อร่อย
เหรอ
อร่อยมากเย็นๆเหมือนกันครับผม
เหรอ
บอกว่าอย่าบังโลโก้เขาเอาไม่บัง <laughs> โอเค
ไม่ได้บังอืม อร่อยเหมือนกันเลยชื่นใจเหมือนกันเย็นเย็น
โอเคแม่งั้นเดี๋ยวฝากแม่ทำอาหารให้ลุงเลยนะลุงหิวแล้วหิวมากเข้าใจไหม
โอเคครับ
หิวมาก มาคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ผัดพริกเผาหมูกรอบจานยักษ์ 6.5 กิโลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห สีมันช่างแบบเผ็ดร้อนดุเดือดเข้ากับเดือนเมษาซะเหลือเกินครับผม <laughs> เข้ากับบรรยากาศมากเลยนะแล้วนี่ผมใส่เติมไข่ลวกเข้าไปด้วยนะอีก10 ฟองนะครับผมดูดิโอ้โหโคตรน่ากินเลยนะครับผมและสำหรับซัมเมอร์นี้ครับผมเย็นๆพร้อมสู้ร้อนสู้เผ็ดอร่อยสดชื่นได้ประโยชน์จากสมุนไพรฤทธิ์เย็นหวานน้อยกำลังดีได้รับสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพดื่มได้ไม่รู้สึกผิด1ขวดเนี่ยแค่70แคลอรี่เท่านั้นเองครับคุณผู้ชมยืนหนึ่งเรื่องสู้ร้อนสู้เผ็ดต้องสู้ด้วยเย็นๆเท่านั้นครับผมหน้าร้อนนี้อย่าลืมไปซื้อดื่มกันเลยครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาโลตัสทุกสาขาห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าทั่วประเทศครับผมอย่าลืมนะครับผมสู้ร้อนสู้เผ็ดต้องสู้ด้วยเย็นๆเท่านั้นครับมาครับบวกครับผม บวกหน้ามึงอะแฮ่บวกอาหารดิตอนนี้หิวแล้วไอ้น้องเอ้ย5 4 3 2โอ้ยคิดถึงอาหารฝีมือคุณแม่มากๆครับผม นี่หมูกรอบวันนี้ อร่อยเหมือนเดิม พริกเผาหมูกรอบแบบเข้มข้นแซ่บนัวจัดจ้านมากครับผมเผ็ดหวานนะครับมีรสชาติแบบเผ็ดหวาน นี่ โอ้ แม่ใส่ให้เยอะมากอ่ะกินหมดไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ของอร่อยอ่ะกินแบบกินจนตายได้เลยอ่ะผมอ่ะสละชีวิตเพื่อกินอะไรอย่างเงี้ย เริ่มร้อนเริ่มเผ็ด เฮ้ยสดชื่นว่ะหายเลยอ่ะรู้สึกเย็นขึ้นมาเลยนะเย็นแบบหายเผ็ดอ่ะดับเผ็ดได้ดีมากโอ้สุดยอดไปเลยอ่ะเย็นเย็นของเขาดีจริงๆอันนี้ถามแม่ หมูกรอบประมาณกี่โลแม่บอกใส่แค่3 โลยังไม่รวมกับไอ้พวกผักไข่ลวกนะแล้วก็ข้าวอีกนะครับผมจัดเต็มอ่ะ <coughs> อร่อยมาก ฝรั่งแบบเชี่ยอะไรวะ <laughs> ฝรั่งบอกอ่ะ คือเวลาไข่แดงมันแบบตีเข้ากับผัดพริกเผาอ่ะมันจะมีความหอมมันแบบนัวๆขึ้นมาโคตรดี อุ้ยแต่เมษานี่เชียงใหม่เดือดจริงว่ะ ร้อนอย่างร้อนเลย อาหารก็ร้อนอากาศก็ร้อนคนก็ร้อนครับผม หมูกรอบผัดพริกเผา 6.5 กิโลจานนี้นะครับบอกเลย <laughs> จริงๆก็สุขภาพแหละ สุขภาพ เนี่ย พยายามให้แม่ทำออกมาแบบ healthy ที่สุดแล้วนะอันนี้ clean ที่สุดแล้วนะครับ6 นาทีจะครึ่งจานแล้วอ่ะเฮ้ย นี่กูเก่งหรือกูเก่งวะเนี่ย ใครอยากกินอาหารอร่อยๆจังหวัดเชียงใหม่มาเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมานะครับอาหารตามสั่งเจนาครับฝากร้านแม่ไว้นิดนึงนะครับผมก็มาลองกินกันได้นะเนี่ยผัดพริกเผาหมูกรอบแบบผมก็มีนะอร่อยมาก คืออากาศร้อนไม่ร้อนอะ ดูเห็นเหงื่อไหม แต่หน้ายังหล่อไหมน้องพี่ถามจริงตอบไม่ดีก็เงินเดือนลดอะกูบอกเลย <laughs> หล่อมาก เอาพร้อมเพย์มาเลยโอนให้เพิ่มตอนนี้เลย <laughs> เปย์เกิน โอ้ยเริ่มร้อนเริ่มเผ็ด ขอดับเผ็ดนิดนึง หมดไป1 ขวดแล้วว่า
เขาบอกว่า เย็นๆเป็นสมุนไพรเย็นๆแล้วพี่รู้ได้ไงว่าเย็นนะใส่น้ำแข็งมาเหรอ
ไอ้บ้าเขาจะใส่น้ำแข็งทำไมอ่ะ <laughs> เขาหมายถึงสมุนไพรฤทธิ์เย็นแบบ12ชนิดที่เขาใส่มาให้ข้างในเย็นๆคือดื่มแล้วสดชื่นมันคลายร้อนได้ประมาณนี้มึงนี่ปั่นนะเนี่ยออฟมึงนี่ปั่นนะใส่น้ำแข็ง <laughs> ล่าสุดไปเล่นของลูกค้าใส่น้ำแข็งซะแล้ว คืออาจจะเห็นผมแบบมีเหงื่ออย่างนี้นะคุณผู้ชมแต่คือมันเย็นจากภายในนะครับเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นมันดับข้างในนะครับแต่ว่าข้างนอกเนี่ยอัตราเผาผลาญผมมันดีจัดครับบวกกับหน้าร้อนของเมษาครับผมมันก็เหงื่อพักเป็นธรรมดานะครับผม เราไทยฟู้ดพูด ผัดพริกเผานี่คืออะไรนะแม่ภาษาอังกฤษ
ไทย
ฝรั่งมาคุย ไปไม่ได้แล้วกู
Chicken little bit.
เขาถามว่าแบบนี้เหรอหนึ่งคนเอาหนึ่งคน ไม่ใช่ผมกับเขาส่วนเรา กินได้ อย่างอันนี้โอ้โห ยิ่งกินยิ่งเผ็ดอ่ะตอนเนี้ย อุ้ยวันนี้ถ้าไม่มีเย็นๆนี่กินต่อไม่ได้นะเนี่ยเผ็ดดูเดือดเอาเรื่องเลยนะผัดพริกเผาอ่ะ เย็นๆช่วยดับร้อนดับเผ็ดได้ดีแค่ไหนอยากรู้ไหม
อยาก
เรามาลองกัน ไปครับ
ไงพี่เป็นไง
อ๋อเริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ด
ยกเข้าไปยกเข้าไปยกเข้าไป
เฮ้ย เฮ้ย หายเป็นปลิดทิ้งเลยคุณผู้ชมผมไม่เผ็ดเลยสักนิดเลยตอนเนี้ย ผมไม่ได้ปั่นนะเนี่ย เรื่องจริง ในเมื่อกินแล้วมันไม่ค่อยเผ็ดนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวกินพริกเพียวๆโชว์เลยนี่
ได้ดิได้
<laughs> ช่วงนี้ยุไม่ได้ซะด้วยดิ เอาหมด หมดแล้วหมดแล้ว
ว่าโชว์กินพริก อาติโท อันนี้ถ้าใครอยากมากินร้านผมนะแล้วอยากกินไข่ลวกแบบผมนะต้องซื้อไข่ลวกมาเองนะ <laughs> หางานให้แม่ผมนะไม่มีนะครับไข่ลวกที่ร้าน
เก่งมากฮะวันนี้ 6 กิโลกว่า
บวก สรุปเวลานะครับคุณผู้ชมเวลาที่ผมทำไปทั้งหมดนะครับ21 นาที 29 วินาทีครับผม เป็นไงบ้างน็อตส่วนตัวมึงชอบรสไหนมากกว่ากัน
ผมชอบทั้งสองรสเลยครับผมทั้งเย็นๆรสบ๊วยแล้วก็เย็นๆจับเลี้ยงอร่อยดีจริงๆครับผมอันนี้ส่วนตัวเลยชอบครับผม
แล้ววันนี้ครับผมก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับ challenge ที่ผมทำไปก็ทำสำเร็จนะครับผมกับผัดพริกเผาหมูกรอบจานยักษ์ 6.5 กิโลนะคุณผู้ชม กับไข่ลวก10 ฟองด้วย เอาเรื่องแล้วก็เฮ้ยจบสวยๆแบบท้ายๆตอนท้าย ขอมาก็อย่าให้เสีย ก่อนจากกันไปครับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าวันนี้แนทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ กิน <laughs> มา
ไม่เผ็ดเลย เออมันไม่เผ็ด เข้าต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว
โอ้ยเฮียทั้งเผ็ดทั้งเค็มอ่ะไอเผ็ดก็เผ็ด ไอเค็มก็เค็ม
เป็นไง เออ
เฮ้ย อีกช้อนก็ไหวเนี่ย บายเจอกันครับคุณผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบาย